Road to Sleepy Hollow แปลเป็นไทยคือถนนสู่ Sleepy Hollow แผนที่นี้นั้นเป็นทางผ่าน เพื่อที่ทำให้เรานั้นสามารถไปตีบอส Headless Horseman ได้ และใช่ฮะ นี่คือแผนที่อีเวนต์ฮาโลวีนจ้า
เดี๋ยวนะ โอกาสมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
ไม่ต้องแปลกใจฮะผมใช้คำสั่งมานะ <laughs> อิงจากที่คุณใช้งานได้ ชาติที่คุณสามารถเล่นได้นั้นคือ
アメリカや。
เพลงชาตินี่ขึ้นมาในหัวเลยฮะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไร้สาระมากกว่านี้ไปเล่นกันดีกว่ามา เมื่อคุณเกิดมาแล้ว คุณจะเดินตามทางไป จนกระทั่งคุณนั้นเจอกับทุ่งข้าวโพดพร้อมกับพลั่วอันหนึ่งที่บังเอิญไม่อยู่ตรงนี้อะนะ หน้าที่หลักของคุณนั้นคือการขุดหลุมฝังศพที่อยู่ใจกลางทุ่งข้าวโพดแห่งนี้ และในระหว่างที่คุณขุดนั้น คุณอาจจะเจอกับเรื่องที่คุณไม่คาดคิด
ดวงวิญญาณของแกน่ะเป็นของฉันแล้ว
ก็ตามที่คุณเห็นเลยฮะ ในตอนแรกนั้นหุ่นไล่กาจะหน้าตาปกติ ก็จนกระทั่งตอนที่พี่หมานั้นไปจิกใครสักคนมา และก็ลากมันกลับไปยังหุ่นไล่กา พร้อมกับตัวหัวหุ่นไล่กานั้น จะเปลี่ยนไปตามคนที่มันหยิบมา ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณนั้นเล่นเซิร์ฟส่วนตัว และไม่อยากให้มันนั้นมาลากหัวคุณไป skip object ข้ามช่วงขุดไปได้เลยฮะ ซึ่งเมื่อคุณนั้นสามารถขุดจนเจอหัวกะโหลกได้แล้ว ให้คุณนั้นขโมยหัวกะโหลกมันมาซะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะขโมยเหรอ
ใช่ฮะ ผมใช้คำว่าขโมย เพราะว่าความจริงแล้ว หัวที่เราหยิบมานั้นเป็นหัวพี่ม้านั่นแหละ พวกคุณนั้นจะออกมาจากทุ่งข้าวโพด พร้อมกับเปิดประตูออกจากโกดัง และเมื่อคุณนั้นสามารถออกมาได้ ตัวคุณนั้นจะเป็นต้องยกถังน้ำที่มีกระสุนปืนใหญ่ขึ้นมาจากบ่อน้ำ และในระหว่างที่คุณนั้นกำลังขุดหลุมศพกับตอนที่คุณนั้นยกถังน้ำขึ้นมาจากบ่อน้ำคานิบาลหลายชนิดรวมถึงบอมเบอร์สามารถเกิดได้
มันแห้งตามระเบียบ
และเมื่อคุณนั้นสามารถยกถังน้ำขึ้นมาจากบ่อน้ำได้แล้ว หยิบกระสุน round shot ที่อยู่ในถังน้ำโหลดกระสุน round shot ซะ แล้วก็ยิงมันเพื่อทำลายประตูทางเข้าบ้าน และก็ได้เวลาที่คุณนั้นต้องเดินทางไปต่อ คุณจะเดินทางขึ้นไปยังชั้น2พร้อมกับกระโดดลงไปหลังบ้านที่มีกองฟางอยู่ และเมื่อคุณนั้นกระโดดลงไปเพลงจะดังขึ้น โดยเพลงที่จะในรอบนี้คือ Chorus of the Undead ตัวคุณนั้นจะเป็นต้องวิ่งจากหลังบ้านเพื่อเดินทางต่อไปยังโรงสี และในระหว่างนั้นเองคานิบาลจำนวนหนึ่งจะออกมาจากทุ่งข้าวโพดรอบๆเพื่อขัดขวางคุณ และนั่นก็รวมไปถึงพี่ Headless Horseman ที่พยายามขัดขวางคุณไม่ให้คุณนั้นไปถึงโรงสีได้ แต่สุดท้ายแล้วเราก็สามารถเข้าไปในโรงสีได้ ตัวของเรานั้นจะขึ้นไปจากชั้น2คุณจึงทำการโยนหัวของ Headless Horseman ใส่ลงไปในเครื่องบดพร้อมกับรอเวลาจนกว่าการทำลายนั้นเสร็จสิ้น
เดี๋ยวนะ ไปทำแบบนั้นเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่โกรธเหรอ
อ้าวมันจะไปเหลืออะไรอ่ะเพ่และในระหว่างที่รอนั้น เราจึงทำการตั้งรับฝูงคดีบาจำนวนมากที่เข้าไปในโรงสี และเมื่อการบดหัวนั้นเสร็จสิ้น ตัวของคุณนั้นทำการดันไม้บนสะพาน เพื่อเปิดทางให้ทุกคนนั้นสามารถไปต่อได้ ตัวคุณนั้นจะกระโดดขึ้นไปบนไม้ พร้อมกับวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณนั้นเจอกับคนขับเรือคนหนึ่งโบกมือมาให้คุณ และในระหว่างนั้นพี่ Headless Horseman จะขึ้นไปอยู่บนสะพาน พร้อมกับใช้ม้าของเขานั้นพุ่งชนคุณ และสร้างไฟนรกตามทางที่มันผ่านมา สำหรับคนที่ขึ้นเรือมาไม่ทัน ยินดีด้วยฮะ คุณแห้งกลางสะพานจ้า และสำหรับคนที่ขึ้นเรือมาทัน คุณนั้นจะเดินหน้าไปต่อ สู่การปะทะกับ Headless Horseman
Make headway! Prepare! Make headway! Advance! Make headway! All is lost! Advance! Need a barricade!
สำหรับเพลงบอสที่ใช้ในรอบนี้นั้นคือ Fight for Survival อันนี้อ้างอิงจาก YouTube อะนะ ตอนที่คุณเกิดมานั้นคุณจะไปอยู่ตรงกลาง และคนที่เล่นนั้นล้วนแล้วแต่วิ่งไปตรงสะพานกันทั้งหมด เพราะว่าในตรงนั้นเองภูมิศาสตร์ค่อนข้างดีเลยฮะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่บอสวิ่งมา ให้คุณนั้นยิงบอสไปได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะยิงโดนหรือไม่ เพราะว่าโอกาสที่คุณจะยิงโดนนั้น มันไม่ต่างอะไรจากการที่คุณนั้นใช้ปืนยิงเครื่องบินนะนะ
นี่มันจริงโดนบ้าไหมเนี่ย
ส่วนการโจมตีของบอสนั้น ช่วงแรกนั้นมันจะทำการพุ่งมาสับหัวคนที่อยู่ไกลๆ และเมื่อเวลาผ่านไปสักพักตัวของมันนั้นจะหายไป และจะกลับมาพร้อมกับรูปแบบการโจมตีกันที่ 2 โดยที่ตัวมันนั้นจะถือฟักทองไว้ พร้อมกับปาใส่ผู้เล่นได้โปร aimbot ขั้นสูง สร้างความเสียหาย 50% ของ HP สูงสุด
ง่ายๆเลยคือตัวสองทีแห้งจ้า
และเมื่อตัวมันหายไปอีกรอบหนึ่ง มันจะขี่ม้าขึ้นมาตัดผมคุณอีกรอบ พร้อมกับที่ตัวมันนั้นจะเริ่มเข้าเฟส 2
จงลุกขึ้นมาซะ
และเฟส 2 นั้นจะใช้เพลง Dark Pocket Await ซึ่งถ้าหากว่าใครนักขี้เกียจค้นหา ผมจะทิ้งลิงก์เพลงให้ในการอธิบายแล้วกันเนาะ
ถ้าหากว่ามันไม่ลืมอะนะ
โดยที่เสียงพากย์ของบอสนั้นจะมีอยู่ 2 แบบ
แน่แน่แล้วเสียงไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ
โอเคฮะ รอแป๊บ
ลุกขึ้นมาซะ
พอใจแล้วเนาะ ในช่วงเวลานั้นเองศพไร้หัวที่นอนอยู่ในแผนที่ทั้งหมด จะลุกขึ้นมาหยิบดาบมาฟันเรา ซึ่งนั่นแหละฮะคือสาเหตุที่ว่าทำไม Sapper ถึงจำเป็นใน map นี้ แล้วถ้าเกิดว่าเรานั้นจัดการพวกไร้หัวได้ช้าไปอีก พี่ม้าของเรานั้นก็จะตามมาสมทบด้วย ตัวที่ในช่วงแรกมันจะแค่ปาฟักทอง แต่ช่วงหลังนั้นคือมันชักดาบฟาดหน้าเราเลย และมันนั้นก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าไม่เรากระบอนั้นแห้งไปข้างหนึ่ง และเมื่อคุณนั้นสามารถชนะบอสได้ ก็ได้เวลาสำหรับการแห้งยกตี้ พร้อมกับเพลง Yankee Doodle ที่จะบรรเลงเพื่อจะเฉลิมฉลองชัยชนะให้กับคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ติดแล้วก็ติดแล้วก็เสร็จ
ในแผนที่ประจำอีเวนต์ Sleepy Hollow นั้น ตัวของมันนั้นไม่ได้มีในเรื่องเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องปกติ แต่ตัวของมันนั้นได้รับ reference มาจาก The Legend of Sleepy Hollow เป็นนิยายเรื่องสั้นที่ถูกแต่งปีคศ 1820 แต่งโดยนักเขียนชาวอเมริกันชื่อวอชิงตันเออร์วิง
ขออนุญาตกับวอชิงตันดีซีนะคะ
และถูกจับมาทำเป็นหนังในปีคศ 1999 ในชื่อของ Sleepy Hollow เนื้อเรื่องคร่าวๆเลยคือ ตัวของ Sleepy Hollow นั้น ในตอนที่เขามีชีวิตเขาคือชาวเอเชียน และชาวเอเชียนั้นคือทหารเยอรมันที่มาช่วยอังกฤษ และมีหน้าที่ส่วนใหญ่เป็นการตบอเมริกานะ แต่จะมีช่วงหนึ่งนั้นตัวเขานั้นได้พลาดท่าโดนทหารอเมริกานั้นอัดปืนใหญ่ใส่จนหัวไปอีกทาง และในความที่ว่าหัวแยกกับตัวแบบนี้ Headless Horseman จึงตื่นขึ้นเพื่อมาเอาหัวเขาคืน และปกป้องหัวเขานั้นไม่ให้ใครสามารถเอาไปได้ ซึ่งในกรณีของเรานั้นคือขโมยหัวมาจากหลุมแล้วก็ไปทำลายซะงั้น
ก็ไม่แปลกหรอกนะที่เขาจะโกรธอ่ะ
นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Headless Horseman ถึงโกรธเรา นั่นก็เพราะว่าเรานั้นไปยุ่งกับมันก่อนนั่นแหละ อย่างต่อมาเลยคือ หากคุณนั้นพิเรนเอากระสุนอืดยิงประตู เลลอดกระสุน Grape Shot
คลาสอาด
เลลอดกระสุน Canister Shot
ไม่ต่างอะไรจากเมื่อกี้เลยฮะ
ง่ายๆเลยคือ ตัวเกมนั้นบังคับให้คุณยิง round shot เลลอดกระสุน round shot
ก็ตามนั่นแหละนะ
หุ่นไล่กาที่อยู่ตรงทุ่งข้าวโพดหัวของมันจะเปลี่ยนไปตามคนที่ Headless Horseman จับมา ถามว่ารู้ได้ไง
เคยโดนมาแล้วสินะ
ก็ตามนั่นแหละฮะหุ่นไล่กากลายเป็นหัวโอกาสเลย ไฟที่ Headless Horseman สร้างตอนมันขึ้นสะพานนั้น มันจะมีลักษณะเป็นไฟสีม่วง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่านั่นคือไฟอะไรกันแน่ เพียงแต่ว่าคนขับเรือนั้นรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เขาจึงเลยเทน้ำไว้บนเรือทำให้คนที่โดนไฟและกระโดดลงมาทันสามารถรอดได้ ประวัติของคนขับเรือนั้นน่าสงสัยมาก เพียงแต่ว่าหากเรานั้นสังเกตที่บาดแผลดู เราจะพบว่าตัวคณะเฉี่ยวจากดาบของ Headless Horseman นั่นก็หมายถึงมีทหารกลุ่มหนึ่งมาก่อนหน้าเราแล้ว เพียงแต่ว่าชะตากรรมของทหารเหล่านั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันนอนแห้งกันเต็มพื้นเลย
ถ้าเกิดว่าคุณนั้นสามารถเอาชนะ Headless Horseman ได้ คุณจะได้รับ Achievement Follow the Bell Tolls พร้อมกับปลดล็อก Jack O'Lantern มันคือตะเกียงที่มีไว้ใช้สำหรับการส่องแสง
มันก็มีแค่นั้นแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าเรานั้นสามารถผ่าน Road of Sleepy Hollow พร้อมกับคุณสามารถปราบบอสได้โดยที่คุณไม่ตายเลย
มันลุมซ้ำศพวอต้า
คุณจะได้รับ achievement ลับ Le Revenant ที่จะเป็นการปลดล็อก skin ดาบของเซเบอร์ Le Revenant Saber ตัวของมันนั้นคือเซเบอร์ปกติที่มี damage ไม่ได้ต่างจากเดิมขนาดนั้น เพียงแต่ว่าตอนที่เราโจมตีนั้นมันจะส่งเสียงด้วย และใช่ฮะ ที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้คือพี่หัวม่วง โดยที่ตัวคุณนั้นสามารถใช้คำสั่งในการเสกได้ เพียงแต่ว่าแอนิเมชันการตื่นของมันนั้นคือยืนขึ้นมาตามปกติ ความสามารถของมันนั้นจะเป็นการง้างดาบฟาดมาหาเรา หากเราโดนมาโจมตี HP ของเรานั้นจะลดลง30 หน่วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานั้นเหลือเลือด40 หน่วยแล้วก็แห้งจ้า แล้วถ้าเกิดว่าเราไปตีมันตอนที่มันกำลังตีเราพอดี มันจะเป็นการบล็อกการโจมตี ผมหมายถึงมันไม่ได้บล็อกกันหรอกฮะ มันแค่ดาบปะทะกันเฉยๆและซึ่งนั่นแหละฮะคือข้อมูลที่ผมสามารถให้ได้ และถ้าหากว่าคุณสังเกตดูดีๆ คลิปของฟอร่านั้นจะลงก่อนคลิปนี้1วัน
เปล่าหรอกเขาอยากจะบอกว่าคนทำมาคนละคนกันให้
เอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมฮะ ไปแล้วบ๊ายบาย
ยา <laughs> ดวงวิญญาณของแกน่ะเป็นของฉันแล้ว <laughs>